ร้านนี้เป็นร้าน กล้วยปิ้งนะครับปลาทูนึ่งแม่กลองนะครับตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย มีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับ เป็ดต้มนะครับ ร้านนี้ร้านใหญ่เลยนะครับผม หอยจ้อปู เส้นละ100 บาทนะครับทำกันใหม่ๆเลยนะครับ พะโล้นะครับ เราต้มกันหม้อใหญ่เลยนะครับ3หม้อนะครับนี่นะครับ ครับเนี่ย
เป็นน่องค่ะ อันนี้ค่ะชิมเลยค่ะ
น่องนะครับ ครับผม เป็นน่องนะครับผมขายยังไงครับตัวนี้
ค่ะนี่ค่ะ 28ค่ะ3
420 บาทนะครับถ้าเป็นเป็ดพะโล้360 บาทนะครับเนี่ยครับ อร่อยเลยครับ นี่นะครับร้านนี้ก็เป็นร้านขนมเบื้องโบราณนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ขาหมูทอดนะครับ ตัวนี้เป็นตีนหมูนะครับทางเข้าของตลาดน้ำดอนหวายนะครับ ตอนนี้นะผมก็เข้ามาด้านในของตลาดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีของขาย เยอะเลยนะครับ
50 บาทนะจ๊ะ50 บาท
ครับผม ร้านนี้ก็เป็นข้าวมันปลากายนะครับผม
ก่อนนะ
ร้านเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ถือว่าเป็นตลาด น้ำ ที่ใหญ่ของอำเภอสามพรานเลยนะครับ ร้านนี้เป็นร้าน กล้วยปิ้งนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศของตลาดน้ำไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ปลาทูนะ ปลาทูนึ่งแม่กลองนะครับตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย มีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับ ของขายเยอะมากเลยนะครับ
ใบชะพูจ้าเมี่ยงคำจ้า เทียนอร่อยด้านนี้เลย
หม้อใหญ่เลยนะ ร้านนี้ปลาหมึกนะครับ ตัวใหญ่เลย นี่นะครับ ปลาส้ม ครับผม ร้านนี้เป็นร้านขนมหวานนะครับ เขาจะทำกันด้านหลังเลยนะครับ กุ้งเผานะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ร้านนี้ก็เป็นขนมบ้าบิ่นนะครับ
ขนมโบราณ
โอ้คนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ส่งของสุดท้ายแล้วนะคะพี่ ขายก๋วยเตี๋ยวลงแพเลยนะคะพี่วันนี้ยังไม่มีคิวนะคะพี่ลงแพเลยจ้า
นี่ครับร้าน
จ้าไส้เป็ดยังมีนะมีไส้อยู่3-4 ถุงนะไส้
เป็ด ครับผม
มีไส้แก้วนะคะใครชอบกินไส้แก้ว
เป็ด ตัวใหญ่เลยนะครับ เป็ดต้มนะครับ
มีเวลาที่นั่งทานก๋วยเตี๋ยวก่อนได้นะคะ
ร้านนี้ร้านใหญ่เลยนะครับผม ร้านนี้เป็นร้านขนมจีน ขายดีเลยนะครับ นี่ครับ ปลาทูแม่กลอง ร้านนี้เป็น
หน้าที่เป็นผัดถาดนะ
หอยจ้อปู เส้นละ100 บาทนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับผม ก็พอ ร้านนี้ก็ร้านใหญ่เลยนะครับ
เจ้ามีแต่คนรังเกียจแล้ว
นี่นะครับหอยจ้อนะครับ ทอดกันสดๆเลยนะครับผม สวัสดีครับพี่
ครับ
นี่ทำกันใหม่ๆเลยนะครับ
ครับผม
นี่ร้านนี้ก็ร้านใหญ่เลยนะครับ แต่ละร้านนะครับโอ้โหร้านดังๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ร้านนี้ร้านใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับร้านเป็ดพิสดารนะ ขายดีเลยนะครับร้านนี้นะครับ นี่เลยนะครับเป็นเป็ดพะโล้นะครับ
ในโอก็อร่อยนะ
อยู่นี่นะครับ เราต้มกันหม้อใหญ่เลยนะครับ3หม้อนะครับนี่นะครับ ร้านนี้เป็นร้านดังเลยนะครับนี่ออก ทีวีมาหลายช่องแล้วนะครับ วันนี้นะครับคนเยอะมากเลยนะ ตลาดหน้าเดินนะครับเป็นตลาดน้ำที่หน้าเดินนะครับเป็นตลาดใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ของกินเยอะ มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับอาหาร แกงถุงก็มีนะครับ มีครบเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้านนี้ ขนม ตาลป้าไข่คนลุมเลยนะครับ ร้านนี้เป็นร้านหมี่กรอบนะครับสวัสดีครับพี่ ร้านหมี่กรอบนะครับ
คนละครึ่งได้นะครับพี่
ขายเท่าไหร่ครับพี่
กล่องละ40 บาทถ้าคุณพี่ซื้อ3กล่อง เหลือแค่100 เดียวครับ
อ๋อครับผมกล่องละ40 บาทนะครับ
รับกี่กล่องดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับลองชิมได้นะครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวให้พ่อขับรถมารับตรงนี้
ของขายดีมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ คนเยอะเลย นี่นะครับร้านนี้นะครับเป็นโหครับนี่อะไรเอ่ย
โหระพากระโหระพาได้จ้ะ
เป็น
โพพานกระโพพานนี่
ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นน่องค่ะอันนี้ค่ะชิมเลยค่ะขอบคุณค่ะ
น่องนะครับ ครับผม เป็นน่องนะครับผมขายยังไงครับตัวนี้
ค่ะ นี่ค่ะ 28ค่ะ300 320ข้างหลังค่ะ
อ๋อครับผม
ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ค่ะ
ครับผม นี่เลยนะครับร้านใหญ่เลยนะครับร้านนี้นะครับ นี่นะครับ เป็ดพะโล้เป็ดย่างนะครับ ถ้าเป็นตัวนี่คือตัวละ420 บาทนะครับถ้าเป็นเป็ดพะโล้360 บาทนะครับ
เชิญชิมก่อนค่ะ
เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับเขาให้ชิมฟรีนะครับ น้ำจิ้มสีเขียวนี่คือซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวชิมซีฟู้ดให้ดูครับ นี่ครับ อร่อยเลยครับ ท่านผู้ชมนะครับ ชิมฟรีนะครับร้านนี้นะครับ สีเขียวนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็สีดำนี่คือน้ำจิ้มอะไรนะครับสีดำสีดำเป็นน้ำจิ้มอะไรนะ
คะ หวานค่ะ
น้ำจิ้มหวานนะครับผม นะครับน่ากินมากเลยนะครับ ร้านอะไรนะครับ
สุวรรณรัตน์ค่ะ
สุวรรณรัตน์นะครับนี่นะครับ โอเคครับขอบคุณครับผม นี่นะครับ ร้านนี้ก็ปลาทู ปลาตะเพียนต้มเค็มนะครับ ครับผม นี่คือทานได้หมดเลยเนาะ ทุกส่วนนะครับ ร้านใหญ่เลย ตลาดใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้คงถ่ายไม่ทั่วนะครับก็จะเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับให้ดูนะครับ ร้านนี้เป็นเพชรเบอรี่ นี่นะครับ
ชิมได้เลยค่ะ
เป็นขนมนะครับสวัสดีครับผม
ซื้อแค่อยากกินก็
ครับผมนี่ชิมได้นะครับด้านหน้านะครับ
เอา
ครับผม
ก่อนลูกค้าลองรสชาติกันก่อนได้
มีกรอบ โอ้ร้านเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวนี่ครับร้านนี้นะครับ เขาทอดกันสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถั่วบางนารานะครับ นี่เขาจะทอดกันอยู่ด้านหลังเลยนะครับทอดกัน สดๆเลยนะครับ นี่ขายชุดยังไงครับถุงละเท่าไหร่ครับ อ๋อครับผม170แล้วก็35 บาทนะครับ นี่ครับเขาจะทอดกันอยู่ด้านหลังนะครับ ร้านค้าเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับ นี่ทางนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะครับผม ร้านนี้ก็ร้านใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้เป็นร้าน ขนมไทยนะครับ ขนมบ้าบินอีกแล้วนะ ลูกค้ารุมกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ร้านนี้คนรุมนะ นี่นะครับร้านนี้ก็เป็นร้านขนมเบื้องโบราณนะครับ
เบื้องโบราณนะจ๊ะ
นี่นะครับ ทำกันร้อนๆใหม่ๆเลยนะครับมีกี่หน้าครับเนี่ย มีกี่หน้าครับ
มี2หน้า3หน้า4หน้าแล้วมีไส้หวานไส้เค็มลูกเกดครับมีนะจ๊ะ
โอ้ ครับผมเยอะเลยนะครับ
วันนี้ยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมเลยเจ๊
เอาชิมได้นะนี่นะครับ
ชิมได้ครับ
ครับผม ชิมได้ <laughs> ครับผม
ชิมได้พี่
โอ้ร้านนี้นะครับร้านใหญ่เลยทีเดียว นี่นะครับ ร้านใหญ่เลยนะครับร้านนี้นะครับ นี่หมูสะเต๊ะนะครับท่าจีนนะ นี่ แพท่าจีนนะครับเป็นร้านอาหารครับแม่น้ำท่าจีนครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับด้านในนะครับ แม่น้ำท่าจีนนะครับผม นี่ ร้านนี้ก็จะเป็น ร้านแพเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทาง ร้านนี้นะครับนี่นะครับโอ้โหร้านใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ขาหมูทอดนะครับ ตัวนี้เป็นตีนหมูนะครับ ร้านใหญ่เลยนะร้านนี้นะครับเขาจะทอดกันอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้นะครับโอ้โหคนเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเดินมา ด้านนอกนะครับ พาเดินมาดูแม่น้ำท่าจีนนะครับ ที่ตลาดน้ำดอนหวายนะนี่นะครับ ตัวนั้นก็เป็นแพท่าจีนครับเป็นแพศูนย์อาหารนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตลาดน้ำดอนหวายก็จะอยู่ข้างๆกับแม่น้ำท่าจีนนะครับท่านผู้ชมเป็นตลาดน้ำใหญ่เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่โซน นี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็น ผลไม้เยอะเลยนะครับโซนนี้นะครับ นี่เลยนะครับ
วางไว้ไม่ได้ นั่นปิดอะไร ถ้าเป็น
<laughs> ร้านนี้ก็เป็นร้าน น้ำพริกแม่บุญมานะครับ นี่เลยนะครับ ต้มหน่อไม้นะครับ
อย่างเดียวเหรอจ๊ะ
ผมแล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะครับนี่นะครับ
พริกก็มีหลายอย่างนะ
มีหลายอย่างเลยนะครับ
20 บาทจ้ะใช้น้ำมะนาวแท้นะ
น้ำพริกมีหลายอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้านน้ำพริกแม่บุญมานะครับ โซนนี้ก็จะเป็น โซน ตลาดนัดเลยนะครับเนี่ยนะครับมี ของขายเป็นผลไม้เยอะเลยนะครับ นี่คือส้มโอนะครับนี่ครับ ขาวน้ำผึ้งนะราคาก็180นะครับลูกละ100ลูกละ80 บาทนะครับ ของขายเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ มีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับ โอเคครับมาสุดแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ตลอดถ่ายคลิปก็พาเดินชมบรรยากาศของ ตลาดน้ำดอนหวายให้ดูแล้วนะครับก็ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องตลอดถ่ายคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวมาเดินชมนะครับตลาดน้ำ ดอนหวายนะครับ นี่นะครับของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็มาเดินชม มาเที่ยวกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผมครับผม